จัดไปครับสามตัวเน้นสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบอลทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบผมเฟรมมิดฟิลด์เช่นเคยครับสวัสดีครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับไม่เลือกเชียร์เลือกเน้นกันเหมือนเดิมครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดงานโปรดไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับพามาที่ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ครับคู่ระหว่างด้านสวิตเซอร์แลนด์ครับวันนี้เจอด้านอิตาลีครับคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ด้านอิตาลีได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยคู่นี้ครับเหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางครับเพราะสวิตเซอร์แลนด์ครับไม่เคยชนะอิตาลีได้เลยครับแล้วนี่ครับถ้ามองจากตัวผู้เล่นและขุนพลนักเตะครับผมมองว่าอิตาลีครับวันนี้ดูเหนือกว่าสวิตเซอร์แลนด์นิดนึงครับและกระแพงวันนี้ครับเปิดให้อิตาลีครับเป็นต่อแค่ปปาตากลมครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าอิตาลีครับน่าจะเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่อิตาลีได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านเยอรมันครับวันนี้เจอด้านเดนมาร์กครับคู่นี้ครับไปเลือกเชียร์ด้านเยอรมันได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยฟอร์มช่วงนี้ถือว่าร้อนแรงมากครับก็ห้าเกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้ถึงสามเกมเลยแตกต่างด้านเดนมาร์กครับฟอร์มช่วงนี้ครับอาจจะไม่แพ้ก็จริงครับแต่จะออกไปทางด้านเสมอซะส่วนมากครับแล้วนี่ครับเจ้าภาพเยอรมันครับถ้ามองจากขุมกำลังเตะแล้วตัวผู้เล่นครับผมมองว่าดูเหนือกว่าเดนมาร์กแบบเห็นได้ชัดเลยและกระแสตอนนี้ครับไหลเอียงมาทางเยอรมันแบบเห็นได้ชัดครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าเยอรมันครับมีให้แน่หนึ่งประตูครับไปลุ้นประตูที่สองได้เลยวันนี้ก็ให้เลือกเชียร์ไปที่เยอรมันได้เลยส่วนตัวแถมนะครับเหมือนเดิมเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมไปไล่ตอบให้ละกันขอหัวใจสักห้าสิบดวงละกันตัวแถมในครอบครัวนะก็แตกกันมาสี่วันติดๆแล้วนะครับสรุปสองทีมสำหรับวันนี้ครับชอบหน้าอิตาลีแล้วก็เยอรมันครับจัดให้สองคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่เนี่ยนะครับที่อยากได้แนวทางเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลหนึ่งความสุขสวัสดีครับ